สบายดี มื้อนี้เรามาวัดภูตีนตก เบิ่งบริเวณ อันนั้นเป็นพระฤาษีอันนั้นเป็นผาใหญ่ มื้อนี้เรามาหยังมาเพลอยู่วัด สวัสดีจ้า น้องกุ้ง อ้ายต้อน ตอนมาน่ะฝนตกแห้งแห้ง เฮามาหยังไอ้ต้อน
มาถวายน้ำ
กับอิหยัง อาหารเฮามาเพลเด้
ทานเพล
เดี๋ยวจักหน่อยเฮาไปเบิ่งอยู่เทิงเนาะ บรรยากาศเย็นอเรียรอ ครูบาเพิ่นเออจั่วเนาะเพิ่นขับรถไถมาแต่ลุ่ม เพิ่นสิเอามาเฮ็ดอันน่ะกั้นอิหยัง มีหมากคีนหลายๆเด้คีนอยู่ทาง ทางข้าง ทางหลังเพิ่นเอามากั้นน้ำไหล เฮามาเพลจักหน่อยเพิ่นเกียมตัวแล้วก็ เฮาไปแต่งเครื่องท่ากันเลยเนาะ ไปเบิ่งตอน น้องกุ้งกับไอ้ต้อน แต่งเครื่อง ไปไป ไปขึ้นไปเทิงพู้น ว่า จะหน่อยขับรถไถ โอ้แม่ใหญ่ไปบ่ โอ้โดยโดย มาเพลอยู่วัดภูตีนตก อะไร เพิ่นค้นหินมาสร้างวัด เด้มันสิออกมาแรง เหล็กไทย นอน นอน ไปซื้ออันน่ะก่อนเออไปบูชาเอาอันธูปก่อน พอแล้ว เด็กๆฮัลโหลเนี่ยเด็กๆ
สบายดี
สบายดี
เฮ้ยฮอดแล้ว พาเด็กๆมาเฮ็ดบุญมาทำบุญจ้า เดี๋ยวเบิ่งเลขสามโตวพวกเราก่อนแล้วค่อยลง
บ้านหรือซันบ่ว่าจะบ้านหรือซัน
ทุกคนเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศหอมๆเนาะแล้วก็เบิ่งบ่อนเพิ่นแต่งกิน
แปด แปด
เลขแปดมาแล้วลุ้นลุ้นลุ้นรอลุ้นกันเลย ไปถวายเพลแล้วจะกลับบ้านนะจ๊ะท่านผู้ชม บรรยากาศเย็นจังเลย ที่วัดภู เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้า ฮอดแล้ว วัดภู ตีนตก พาไอตันมา ปาขึ้นเทิง ขึ้นเทิงภู พอแล้วจ้า ป้าภู
อืมอยู่หน้าวะดิ
ทนทางอยู่หลุมพ้น ว้าว ถุยาฮอแล้วจ้า มาถวายเพลจ้า ก็ขอมกขอบใจลงหลายๆเด้อ ตู้เย็นลุง เมฆอุดรจากยูเอสอ้าเอาลงมาอีกแล้ว <laughs> เอาไว้นี่ก็ได้ นี่ไปไว้ไว้อยู่กับโต๊ะ
มีเสา
อ่ะ
อาเป็นแม่ใช่ไหมเขาบ่หา
พูดต้นจะเป็นผู้ชายไปไหว้ตู้บริจาคไปเชียงชีไป เอื้อยสิพาไป เชียงชีไป นี่นะนี่มาไหว้พี่
เอาเงินมาให้บักหลอดนี่ไปซื้อ
เชียงชีกันได้ยัง
บักหลอดนี่
ถวายอาหารอยู่วัดภูตินตก สั่นไหมตัน สั่นได้ไหม
มีใช้เงินบ่
เด้นี่เสียงชีบ่บ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่ศรัทธา สั่นด้วย
มีตก
สั่นก็เงียงเงียงกว่า ตกอันหนึ่ง <laughs> สั่น เงียงเงียง
มันจังตกเนาะ
มาถวายอาหารมาถวายเพล อยู่วัด อากอยลงลายอะไร <laughs>
เออ
ทุกคนมื้อนี้เราก็มาเกลือป่านะทุกคน มาปล่อยเอียนปล่อยเต่า แล้วก็จะกลับบ้าน เกลือปลาก่อนแป๊บหนึ่ง เกลือปลาห้าพันกีบอยู่ที่วัดธรรมเจีย
เป็นพ่อแหล้วเป็นจังไป เป็นย่านปลานี่ลงของ
ว้าว เออเอามากินใกล้ๆลูก
เป็นย่านปลาอยู่ในลงของ
บุ้มลงนี่คอยหายแล้วโทรศัพท์
อืม
มากินใกล้ๆลูก มีแต่ปลาดุกส่วนลาย
อืม
อืมญาติกันนี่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  อย่าคบอย่าคบกันเองเด้อ คบกันเองเด้อล่ะอ้าอาปากงาบ อืม บริเวณพระใหญ่
พ่อคุณฟัง
บูชา หัวอาหารถุงละห้าพันกีบ ห้าพันกีบกะบ่ฮอดซ้ำซาวบาทคุมื้อนี้ จักบาทวะ
ก็ใส่แล้วได้มากกันเลยใส่ ใส่หมด
ห้าพันกีบ สิบบาท ล้างมือกัน พญาครุฑบ่เนี่ยตัวมีปีกนี่บ่ ยังอันนี้ นี่
หง
มันยังค่ะ อันยังจะเป็นปีก
หง
หงบ่ใหญ่ๆ
ไอ้
น้ำแดงน้ำเอน้ำแดง
หงอยู่บนน้ำ
น้ำส้มน้ำหวาน พญานาคราช ห้าเจ็ดสี่ มื้อน่ะหกสี่ สองหกสี่ เออมื้อน่ะห้าหกสี่มื้อน่ะ มื้อนี้ห้าเจ็ดสี่ อ๋อสวยงามมากเลย หอหอ ไผมากะ สมปรารถนา โดยเฉพาะผู้ถ่าย สมปรารถนาทุกงวดเฮงๆรวยๆปังๆ ดีมาถ่ายให้หน่อยดิ โอ้ ผู้น้อยๆบ่มาเนาะ โอ้พ้นสิมา ปรับพ้นพอแห้งอีก มาถวายอาหารอยู่วัดกำลังสิกลับ ถ้าพ้นเช้าแล้วจังเมื่อ พ้นกำลังสิมา ตอนน่ะตอนน่ะมาเฮ็ดปวกหลายหลาย
แม่น
มาสุดนี้บ่มี
อืม
เก็บเอานะ ไปถิ่มอยู่เนาะ
บ้านอันนั้นเด้ ของเจ้าอ่ะบ้านนาของเขาเด้อันอันนั้นเฮ็ดละโงกเขาเจ้าขายอยู่
หลายบ่
เออ
โลเท่าไหร่
ทั้งว่าแหละเขาก็ไม่ได้ถามเขาเจ้าคอยขี่รถแม่ค้ากันเจ้ามาขอยมาลงไปนี่
โอ้ อยากได้เด้
ไม่จะดอกซ้ำนี่แหละ
ย่านพ้นตก
ซ้ำกระปั้นนี่
เพิ่นว่าบ้านอิหยังเกาะ
นักของเขานี่นะทางเขาไปละ
หน้าของเขาอยู่ไส
ฮะ
ได้แล้วว่ะ
เออคอยขี่รถแม่ค้าเขามาเดี๋ยวก็ถามคอยกับ ก็เจอเช้าอันนี้บ้านผักบัวนี่ก็ว่าบ้านนักของเขาแล้วก็ซื้อ
โอ้
เจ้าก็เสียเมืองเมืองแล้วมันขายตลาดเมืองใหม่
ถ้าพ้นเช้าจังเมื่อเนาะพ้นยังตก เบิ่งกระต่าย พาน้องตอดกับน้องกุ้งมา อากายทางขึ้น หวังว่าจะไม่หักนะ อ้าได้ลูกแหละ
อืม
อ้า
อืมมีตัวนี้งาม
ลูกได้อันนี้นะ
ตะกี้บ่มีเนาะตัวน้อยเนาะ นี่ตัวดำตัวหมองๆงาม
เป็นตะแพงเนาะ เล่นแต่มัน
กระปูกำปำอยู่
อ่าตัวไหนมาเห็ดงานเด้
เห็นยังลูก ตัวผู้ตัวนี้ตัวนอนอยู่นี่ ตัวแม่ผู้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 นั่งอยู่ผู้
เออมันได้ลูกอีหลีเนาะพี่น้องพี่น้อง
ลูก ได้ลูกลีกระต่ายไม้จันทร์ว่าสักวันเป็นเพลงไปแล้ว <laughs> กระต่ายไม้จันทร์ เป็นเพลงไปแล้ว